สวัสดีครับบ่าวยุทธพาจ้วดครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจากยุทีมาบเอื้องครับ เป็นงานมหกรรม ขึ้นผืนป้ายแผ่นดินครับ พี่น้องครับ อยากพาพี่น้องมารู้จักคำว่าปลูกป่าแล้วจะกินอะไรแล้วปลูกป่าแล้วเราจะได้อะไรประโยชน์จากป่ามีอย่างแน่นะครับ ตอนนี้เขามีผู้ที่นำประโยชน์จากป่านะครับ อ่า มาแปรรูป นะก็อยากนำเสนอให้พี่น้องนะครับ ว่าป่านี่มีประโยชน์มากมายนะครับ ผมส่วนสิมีอย่างแน่เดี๋ยวเราไปพบพ้อกับผู้ดูแลครับ ผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ค่ะ ชื่อกันถมณีค่ะ กันถมณีพงกระโทกนะคะ
ครับ ครับ
อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ใช่ค่ะ อยู่บุรีรัมย์อำเภอประคำนะคะ
อ๋อ ครับ
อำเภอประคำนี่คือเดิมนี่มีชื่อเสียงเรื่องของป่า
ครับ
ป่าดงใหญ่
อื
ค่ะแล้วพวกที่เป็นป่าป่าไม้เป็นพืชต้นอะไรอายุยืนอายุยาวพวกมะค่าโมงอะไรพวกนี้จะเยอะ
ม อ๋อ
ค่ะนั่นแหละค่ะกระบอกอะไรเงี้ยเยอะ
ครับเป็นป่าป่าดงดิบเลย
ใช่ ใช่ค่ะเป็นป่าดงดิบเลยค่ะ
อ๋อ
ทีนี้ก็
อ่า ขออนุญาตทราบชื่ออีกครั้งหนึ่งครับ ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อแอบค่ะ
พี่แอบ
ค่ะ
อ่า พี่แอบวันนี้ เห็นพี่แอบบอกว่าปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเนี่ย มันเป็นยังไงพี่อยากรู้จังเลย
อืม คือ ที่มองว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ
ครับ
เราธรรมชาติก็เป็นส่วนหนึ่งของของเรา ป่าไม้ก็คือส่วนหนึ่งของชีวิต
ครับ
เราได้ ประโยชน์จากป่า มากกว่าเรื่องของการให้ออกซิเจน มากกว่าเรื่องของเอ่อการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
อืม
จากต้นไม้แต่ถ้าเกิดว่าต้นไม้หนึ่งต้นให้แค่
ครับ
เอ่อการแปรรูปให้ออกซิเจน มันน่าจะคือเขาก็มีหน้าที่แค่นั้น แต่ถ้าเกิดว่ามามองเรื่องของชีวิต
ครับ
เขามีเมล็ด มีผล มีฝัก มีอะไร เราสามารถมาทำเป็นอาหาร อย่างเช่นมะค่าโมง
อ๋อ ครับ
เอามาเอามาแปรรูปเป็นอาหารให้กับคนกินได้
เอ้าเหรอฮะ
ใช่ มะค่าโมงนี่คือ เม็ดแก่ๆที่เป็นสีดำๆ
ครับ
เอาไปเพาะงอก แล้วเขาเนื้อเขาจะนิ่ม เราเอาไปต้ม ต้มจนสุก เอามาทำเป็นแหนมมะค่าโมงได้ มาต้มเป็นพะโล้ได้
อ๋อ
แล้วเมล็ดในเขามีความแข็งแรง สามารถบำรุงกระดูกของเราให้แข็งแรง คือมองในเรื่องของการเรียนแพทย์แผนไทยเนาะ
อืม ครับ
มันก็คือเป็นเป็นการบำรุงธาตุดิน
ครับ
ธาตุดินก็มีเนื้อกระดูกเส้นเอ็นอะไรพวกนี้คือสามารถไปบำรุงได้
ครับ อื
ค่ะแล้วนอกจากจะมีมะค่าโมงที่พวกมะขาม
ม ครับ
มะขามเม็ดหางนกยูงค่ะ อันนี้คือเป็นป่าใหญ่
อ๋อ
แล้วจะมีสมุนลูกของป่าก็คือพวก พืชหัวพืชเถาต่างๆที่อยู่ในป่า อย่างเช่นหัวข่า กระชาย ขมิ้น ไพล
อ๋อ
พวกนี้เป็นลูกน้องของป่า เราก็เชื่อมโยงกัน
ครับ
เอาสิ่งมีชีวิตจากป่า มาใส่ร่างกายของเรา แล้วก็คือส่วนหนึ่งของของสิ่งมีชีวิต
อื
อืม
ม
แล้ว สิ่งที่เราเอามาใส่ร่างกายเราคือมีแต่เซลล์ที่แข็งแรงทั้งนั้นเลย
ครับ
จากธรรมชาติ เราอยากแข็งแรง
อ๋อ
เราก็เห็นประโยชน์จากป่าป่าสี่อย่างเนี่ย
ครับ
ทำยังไงเราจะแข็งแรงก็คือเราก็เอาตัวเองไปอยู่กับธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติไปเลย
อ๋อ
ค่ะ อย่างเช่น เอ่อมองเห็นประโยชน์เนาะอย่างเช่นพืชเถาอยู่ในเนี้ย
อืมอ่ะที่อยู่ด้านหน้านี้ก็คือประโยชน์จากป่าทั้งหมดเลย
ใช
แต่เมื่อสักครู่นี้เห็นพี่แอบเล่าให้ฟังว่าแทนที่เราจะมองประโยชน์จากป่าแค่ให้ออกซิเจนกับการแปรรูป
่
แต่วันนี้ประโยชน์มันมากมายซะเหลือเกิน อันนี้พี่แอบยกตัวอย่างมาแค่ บางตอนที่จะมานำเสนอให้กับพี่น้องได้รู้ในเรื่องการที่จะนำมาสู่ร่างกายเนาะ
บางตอน ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ ด้านหน้าของพี่แอบนี่มีอะไรบ้างครับ แนะนำพี่น้องหน่อย
อันนี้เนาะจากจากป่าที่ได้คือมีบอระเพ็ดในนี้นะคะ
ครับ พี่แอบยกขึ้นมาเลย
จะมีเถาบอระเพ็ด
อ๋อ
มีเนื้อมะขามเปียกที่เป็นมะขามเปรี้ยวนะคะ
ครับ
ค่ะ ข่า ขมิ้น พริกไทย
อืม ครับ
ตัวอย่างนะคะบอระเพ็ดจะเป็นตัวนี้ค่ะ
อ๋อ นี่บอระเพ็ด
ใช่ค่ะ
บอระเพ็ดนี่ลักษณะเด่นของเขานี่จะเป็นยังไงครับ
บอระเพ็ดนี่เนาะรูปลักษณ์ลักรูปลักษณ์ของเขาคือจะเป็นเถาแล้วจะมีตุ่มๆขึ้นอย่างนี้
เขา ครับ
ค่ะ เป็นตุ่มๆอย่างนี้ แล้วก็จะพาดเกี่ยวกับต้นไม้ใหญ่
อืม
ต้นไม้ที่เอ่อเป็นค้างอะไรขึ้นค้างเป็นตำรั้วเป็นเป็นอะไรอย่างงี้ก็ได้แล้วก็ลักษณะของรสยาเขาจะมีรสขม
ครับ
รสขมเป็นยาบำรุงน้ำดี
อ๋อ
ค่ะตัวนี้นะคะรสขม แล้วเราใช้บอระเพ็ดเนี่ยมาเป็นส่วนผสมในสมุนไพรปรับธาตุสี่
อ๋อ
ในดินน้ำไฟลม
ครับ
รสขมเป็นลักษณะตัวแทนของธาตุน้ำ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ นอกจากช่วยบำรุงน้ำดีแล้วก็จะบำรุงบำรุงโลหิต
อ๋อ
พวกโลหิตของเราให้เราสะอาด
ครับ
ในนี้ก็จะมีพวกพืชหัวต่างๆ มีพวกหัวข่า
ครับ
ขมิ้น
ครับ
แล้วพืชเถาอีกชนิดหนึ่งก็คือพริกไทย
ครับ
พริกไทยแล้วก็เกลือมะขามเปียก ใส่รวมกันทั้งหมดเนี่ยมาตำก็คือทุกอย่างก็อยู่ในป่าทั้งหมดเลย
อืม อื
ทั้งป่าไม้ใหญ่จากเม็ดมะขาม
ม
ทั้งเถาวัลย์เออเถาเถาบอระเพ็ดอยู่ในนี้
ครับ ครับ
เพื่อจะมาปรับสมดุลธาตุร่างกายของเรา เพราะว่าร่างกายของมนุษย์เกิดด้วยธาตุทั้งสี่เนาะดินน้ำไฟลม
ครับ
เวลาที่เราทานอาหารอะไรไปแต่ละวันแต่ละมื้อเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าส่วนไหนเกินส่วนไหนขาด
อืม
เราก็ต้องมีตัวสมุนไพรมาช่วยปรับ ให้ร่างกายเราแบบเออมีอาการเจ็บป่วยน้อยที่สุด
อืม ครับ
ค่ะ แล้วอีกตัวหนึ่งที่ใช้ทำสมุนไพรสกัดนะคะเนาะอันนี้ก็จะมาจาก
เดี๋ยวพี่แอบก่อนที่จะไปตัวนั้นเนี่ย
น้ำมัน
เอาตัวนี้ให้จบเวลาเราพี่น้องจะไปรับประทานเนี่ยต้องทำยังไงฮะ
อ๋อตอนนี้ <chuckles> อ๋อค่ะขออภัย อันนี้เนาะ
อ่า ครับ
เอ่อขออธิบายรายละเอียดของการทำนิดนึง
ครับผม
มีอยู่สี่อย่าง
ครับ
ข่าแก่ขมิ้น
ครับ
บอระเพ็ดแล้วก็พริกไทยเอามะขามเปียก
ครับ
อันนี้คือเสริมเสริมเข้าไปนะคะเนาะ
ครับ ครับ
เอ่อ ทุกอย่างเนี่ยพอทำความสะอาดเสร็จหั่นทำความสะอาดเสร็จแล้วก็มาโขลกให้ละเอียดเลยนะคะ
ครับ
สัดส่วนอย่างละเท่าๆกัน
อืม
ค่ะ แล้ว เอามาโขลกรวมกันแล้วก็ปั้นเป็นเป็นประมาณนิ้วโป้งมือหรือว่าประมาณที่เราทานไหว
ครับผม
คือ ปริมาณในการรับประทานก็คือก่อนอาหาร
ครับ
ครั้งละสองเม็ด
ครั้งละสองเม็ด
ถ้าคนธาตุหนักก็ประมาณสักสี่เม็ดได้ห้าเม็ดได้เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรอยู่แล้ว
อืมครับผม ครับ
ที่อยู่ในครัวเราค่ะ จะไม่มีปัญหากระทบกับ
อ๋อ
เอ่อระบบอะไรในร่างกายหมายถึงว่าเกี่ยวกับโรคต่างๆที่มันอย่างเช่นโรคมะเร็งโรคมะเร็งอะไรไม่มีผลทางทางด้านเคมี
ครับ อืม ครับผม
เพราะเป็นเป็นอาหารที่เราทานกันอยู่ในครัวอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ เอ่อ
ต่อไป
เดี๋ยวจะมีให้ให้ชมตัวอื่นอีกเนาะ
อันนี้พี่น้องเนี่ยนะ
ค่ะอันนี้เป็นตัวปรับธาตุสี่เด้อ
ปรับธาตุสี่นะครับ
ปรับปรับสมดุลธาตุสี่ปรับสมดุลร่างกายจะมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟไปในตัว
อ๋อ ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นพืชที่ ปลูกกันเอง
ครับ
ทำจากข้าวหลายสีถั่วหลายสีงาหลายสีมะพร้าว
พี่ยกขึ้นมาให้นิดนึงให้พี่น้องได้เห็นหน่อย อ๋อเนี่ยฮะ
ชื่อแก่นพลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแกะให้ชมเนาะ
อ๋อ
เป็นประมาณนี้ค่ะเนี่ยอันที่เราอบืแห้งเสร็จแล้วจะเป็นแบบแบบนี้
อ ม อ๋อ เป็นก้อนแบบนี้
เป็นชิ้นค่ะ
ครับ อืม
ในนี้จะประกอบด้วยเอ่อ วัตถุดิบประมาณแปดสิบชนิดแปดสิบกว่าชนิด
แปดสิบกว่าชนิดอืม
เพราะว่า ถั่วก็หลายชนิดมากเลยเป็นถั่วพื้นบ้านถั่วแดงถั่วดำถั่วเขียวถั่วขาวแต่ว่า
อ๋อ ครับ
คือหลายๆชนิดอ่ะเป็นถั่วแดงเม็ดเล็กถั่วแดงเม็ดกลางถั่วแดงเม็ดใหญ่อะไรเงี้ย
ครับ
ถั่วดำถั่วขาวถั่วขาวตาดำถั่วขาวเกลี้ยงอะไรคือมีหลายยี่ห้อน่ะหมายถึงว่า
ครับ
เราเรียกไม่ถูกนะว่าพันธุ์อะไรบ้างหลายสายพันธุ์ดีกว่า
ครับ ก็คือหลายสายพันธุ์มันอยู่ในนี้หมดเลย
อ่า ใช่อยู่ในนี้หมดเลยงาแดงงาดำงาขาวงาเทา
อ๋อ อ๋อ
ใช่แล้วข้าวอีกสามสิบสองสายพันธุ์
ครับ
ข้าวก็หกสี ค่ะมีข้าวมีข้าวเหลืองข้าวดำข้าวเทาข้าวม่วงข้าว
อื ม
สารพัดข้าวหลายๆชนิดแต่เป็นข้าวพื้นพันธุ์พื้นบ้าน
ครับผม ครับ
อ่า
ทั้งหมดเนี่ยกี่สายพันธุ์ฮะ ในสมุนไพรใน อ่า
ในตัวนี้
ตัวเนี้ยครับผม
ในตัวแก่นพลัง
ครับ
รวมๆแล้วเกือบแปดสิบชนิดค่ะ
เกือบแปดสิบชนิด
ใช่
อืม ตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องไหนครับพี่
ตัวนี้หลักๆเลยก็คือให้พลังงาน
ให้พลังงาน
ใช่แล้ว
อ๋อ
สำหรับมังสวิรัติสามารถทานแทนเนื้อสัตว์ได้เพราะว่าเขาจะมีโปรตีนจากถั่ว
อ๋อ ครับ
ถั่วแล้วแล้วก็ไม่ให้ถั่วเหลืองชนิดเดียวเป็นถั่วหลายหลายชนิดถั่วดำถั่วขาวถั่วเขียวถั่วแดงอะไรพวกนี้นะคะหลายชนิด
อืม ครับผม
แล้วจะมีไขมันจากมะพร้าว
ครับ
เราใส่มะพร้าวด้วยมะพร้าวแก่ ซึ่งมะพร้าวมะพร้าวเนี่ยจะเป็นไขมันชนิดดี
อ๋อ ครับ
พอเราทานเข้าไปแล้วก็จะช่วยขับไขมันชนิดเลวออกไป
อ
อืมื
ม
ทีนี้ธรรมชาติของถั่วคือเขาจะย่อยยากถูกไหมคะ
ครับ
ทานไปบางคนจะบอกว่าโอ๊ยท้องอืดแล้วเขาจะมีปัญหาเรื่องการทานทานถั่ว
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ ครับ
ดังนั้นการจะทานถั่วให้ไม่มีปัญหาและได้ประโยชน์สูงสุดก็คือต้องใช้สมุนไพรฤทธิ์ร้อนเข้าไปช่วยดังนั้นในนี้แก่นพลังก็จะมีพวกข่าตะไคร้
อืม
กระชาย ขิง ขมิ้น
ครับ
เดี๋ยวนี้ปนหมดเลยกระเทียมด้วย และมีพริกไทย
อืม
เครื่องเทศพวกกระวาน อบเชยอะไรพวกนี้ใส่ไปในนี้เต็มไปหมดเลย
ครับ
เครื่องเทศก็เยอะ คือถ้ากินพวกถั่วเนี่ยให้ได้ประโยชน์จะต้องกินคู่กับเครื่องเทศและสมุนไพรฤทธิ์ร้อน
อืม
อืมค่ะ
นี่
แล้วทีนี้วิธีทำกินก็ค่อนข้างจะยุ่งยาก เพราะว่าถั่วที่เอามาทำ
ครับ
คือต้องเอาไปแช่ก่อน คืนหนึ่ง
อ๋อ
พอตอนเช้ามาเราล้างถั่วทำความสะอาดเสร็จแล้วปุ๊บเขาจะมีหน่อขึ้นมาเล็กๆซึ่งหน่อตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นหน่อที่ให้พลังงานให้พลังชีวิต
อาๆครับ อ๋อ
เราจะได้กินอาหารที่มีพลังชีวิตทุกวัน อ่า ในตัวนี้ค่ะ
ครับผม เขาเรียกว่าแก่นพลัง
ใช่ ถูกต้อง <laughs>
อ๋อ เนี่ยพี่น้องต้อง ต้องหามารับประทานนะครับ
แก่นพลังค่ะใช่ตัวนี้
แก่นพลังนะฮะ อ่า
อ่า นะ
มีหลายชนิดเลยประโยชน์
ประโยชน์ ใช่จะมีกรดอะมิโน
แปดสิบกว่าชนิดนะพี่น้อง
ใช่ค่ะ
อ่า อ่ามา
ที่วัตถุดิบใช้มารวมกัน
ครับผม ต่อไปครับ
เป็น อ่าอันนี้
อันนี้คือประโยชน์จากป่าทั้งหมดเลยเนาะ
ได้มาจากป่าเลยค่ะ
โอ้
อยู่ในนี้ในป่าทั้งหมด
ครับ
แล้วในนี้นะคะ ก็เป็นป่าสมุนไพร เป็นอยู่ใน เอ่อ สวนครัวหลังบ้าน
สวนครัวหลังบ้าน อ๋อ
มะกรูด มะนาว มะขาม
ครับ
สามอย่างเนี่ย
มะกรูดมะนาวมะขาม
ใช้ทั้งลูก อัตราส่วนเท่าๆกัน
ครับ
มะกรูดกิโลหนึ่ง มะนาวก็ต้องกิโลหนึ่ง
ครับ
และมะขามก็กิโลหนึ่ง
ครับ
ค่ะ เอาทุกอย่างเนี่ยมาทำความสะอาดเสร็จแล้วก็
ครับ
เอ่อ ต้ม
ครับ
ต้มจนเปื่อยจนเละเลยนะคะ ประมาณสี่ชั่วโมง สามถึงสี่ชั่วโมง
ครับ
เละเลยนะ แบบให้เละ พอเสร็จแล้วก็เอาไปปั่น
อืม
ปั่นแล้วเอามาเคี่ยวอีกทีหนึ่งไล่ความชื้นฆ่าเชื้ออะไรให้เสร็จเรียบร้อย
อืม ครับ ครับ
ตัวนี้สรรพคุณเนี่ยเยอะมากเลยประโยชน์
เขาเรียกว่าอะไรฮะ
เอ่อ อันนี้เป็นศาสตร์ของอาจารย์ไพลั่นเนาะ อาจารย์ไพลั่นใช้ชื่อว่าสามสายทาน แล้วพอดีของเราคือเรียนแพทย์แผนไทยก็จะเป็นตระกูลสามชนิด
อ๋อ
เราเลยใช้คำมาผสมรวมกันคือใช้คำว่าตรี
ครับ
ตรีแปลว่าสาม
ครับ
ทานก็คือเป็นตระกูลธาตุน้ำเป็นลำธาร
อ๋อ
อ่าค่ะ ผลก็คือเขาเป็นผลเป็นฝัก
อ๋อ รวมกันหมดเลย <laughs> ตรีทานผล
<laughs> ใช่ ทุกอย่าง ตรีทานผลใช่
อ๋อ นี่โอมีความหมายครับพี่น้อง
<laughs> มีที่มา แต่ละคำมีที่มา
ครับผม
ค่ะ แล้ว
อ่า สรรพคุณเขาจะเอาไปช่วยในส่วนไหนเนี่ย
พระคุณเนี่ยคือเรื่องของ อ่า ละลายริ่มเลือดน่ะโอเคเลย
อ๋อ
ใช่ คือตอนนี้คือคนที่เกี่ยวกับพวกเลือดหนืดบ้านหมุน ริ่มเลือดที่เป็นไขมันในเส้นเลือดอะไรเงี้ย
อืม
ใช้ตัวนี้
ครับ
อันนี้เสียงตอบรับมาเนาะจากคนที่เขาทานมาได้หลายปีแล้วอ่ะ
ครับ
อืม แล้วก็ถ้าริ่มเลือดดี เส้นเลือดหลอดเลือดเราสะอาด มันก็ป้องกันสโตรกได้ถูกไหมคะ
เออใช่ใช่ใช่ครับ
เออนั่นแหละค่ะ ก็เลยแบบว่า
อืม
เราไม่ได้ไปโฆษณาว่า เออ อันนี้รักษาโรคสโตรกนะ ไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่แก้อัมพฤกษ์อัมพาต แต่ว่าเขาไปช่วยแก้ที่ต้นเหตุ ก็คือทำให้หลอดเลือดเรามันสะอาดแล้วมันเดินคล่องขึ้นก็สามารถเอาไปเลี้ยงส่วนต่างๆของอวัยวะในร่างกายเราได้
อื ม ครับ อ๋อนี่พี่น้องสรรพคุณดีมากๆเลย
อืม ใช่ใช่ แล้วก็พวก
อันนี้ก็คือมีอยู่ในครัวเรือนอยู่แล้วอยู่แล้ว ส่วนหลังบ้าน
อยู่ในครัวเรือนในในบ้านในบริเวณบ้านเราไปไม่ไม่ได้ต้องไปไหนเลย
เออ ครับผม อืม
ถ้าถ้าเวลาไม่สบายเวลาป่วยนึกถึงครัว
เออ
นึกถึงสวนหลังบ้าน
เออ ใช่
<laughs> ไม่ต้องไปไหน
เอ่ออันนี้เวลารับประทานนะฮะทำยังไง
ถ้าคนที่เป็นธาตุหนักเนาะสมมติว่าคนที่แบบโอ้ท้องผูกจังอะไรเงี้ยสองถึงสามช้อนโต๊ะได้เลย
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ทานก่อนอาหารหรือว่าหลังอาหาร
ก่อนนอน
ก่อนนอน อ๋อ
<laughs> แล้วตอนเช้ามาถ้าสมมติแบบว่าเอ่อมีอาการมึนๆ สมมติว่าพวกกลุ่มเข้าสู่วัยทอง หรือว่า
ครับ
คนที่ไม่สบายเวียนหัวเมารถอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ตอนเช้าซะก่อนอาหารก็ได้
อื
ค่ะเป็นการล้างลำไส้เคลียร์เคลียร์เส้นทางก่อนที่จะเอาอาหารดีๆเติมเข้าไป
ม ครับ
ต้องเคลียร์ก่อน
อืมครับผม
อืมใช่
อ๋อ นี่พี่น้อง
ถ้า
ได้ทั้งองค์ความรู้
ถ้า ค่ะ
ได้ทั้งคุณประโยชน์ของสมุนไพร
<laughs>
ได้ทั้งรู้เรื่องของไม้ผลหรือว่าพืชสมุนไพรที่อยู่ในครัวเรือนเราด้วย
แค่เราแค่เรามีป่าเนาะแค่เรามีป่าก็ได้เยอะแยะเลยอะหลายอย่างเลย
ใช่ครับ ครับ
อีกตัวหนึ่งนะคะเนาะ
อ่า อีกต่อมาคือ
ต่อมาก็จะเป็นน้ำมันครอบจักรวาลนี่คือตัวเด็ดเลย
อ๋อ น้ำมันครอบจักรวาล
ใช่คือ
โอ้คำว่าครอบจักรวาลนี้มันยิ่งใหญ่นะ
ไม่รู้จะใช้ชื่อไหนดีที่มันจะแบบโอเคกว่าชื่อนี้เพราะว่า
ครับ
เออคือเป็นแผลหรือว่าโดนเดินเดินชนอะไรแล้วแบบผิวช้ำมันช้ำอย่างเงี้ย
ครับ
อักเสบพวกบวม
อืม
เอ่อหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกตาตาต้อเนื้อ
ครับ
หูในหูมีปัญหาหูอักเสบอะไรเงี้ยก็คือใช้หยอดหูหยอดตา
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดว่าคอทอนซิลอักเสบหยอดในคอได้
ครับ
เป็นแผลใช้ภายนอกได้ คือสรุปว่าใช้ภายนอกภายในได้หมดเลย
ครับ
แล้วบางคนที่แบบว่าหน้ามีปัญหาเรื่องกระเรื่องอะไรนานๆอะไรเงี้ยเอาก็ค่อยๆแบบแตะแตะแตะไปอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอ้าวคือคนเขาเอาลองลองไปใช้ให้เราดูแล้วเขาก็มาเล่าให้เราฟังเงี้ย
อ๋อ ครับ ครับ
เราก็อ้าวแล้วใช้ชื่ออะไรครอบจักรวาลเลยอะไรเงี้ย <laughs> แล้วตัวนี้เนาะก็คือไม่ได้เอาอะไรมาจากไหนที่ไหนมากมายไม่มีเคมีเนาะก็คือเขาใช้ไพล
อ๋อ <laughs> ครับ ไพล
ขมิ้น
ขมิ้น
ข่าแก่
ข่าแก่
แล้วตัวนี้อีกค่ะมาจากป่าอีก
อ๋อ
ตัวนี้อีก ตัวนี้เป็นพระเอกของเรื่องหลาย ๆ เรื่องเลยข่าข่าด้วย
อื ม
เพราะว่าตัวนี้คือจะเป็นตัวของตัวแทนของธาตุดินเออธาตุธาตุน้ำ
ครับ ครับผม
ไปช่วยปรับสมดุลแล้วก็เป็นฤทธิ์เย็น
ครับ
ค่ะ แล้ววิธีการหมักก็คือ พวกนี้เนาะจะเอาไปหั่นแล้วก็โขลกให้ละเอียดตำให้ละเอียด
อืม
แล้วก็มาเรียงเป็นชั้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 น
ครับผม
เรียงทีละอย่าง
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็คือใช้น้ำมันสกัดเย็นที่เราหาได้
ครับ
ค่ะ ทั้งเอ่อหลักๆ คือถ้าหาไม่ได้จริงๆก็เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น น้ำมันงาน้ำมันรำข้าว
อืม ครับ
น้ำมันมะกอก
ครับ
ที่เราหาได้ที่เป็นสกัดเย็นหีบเย็นนะคะ มันถึงจะสกัดเอ่อเอาตัวยาออกมาได้ดี
ครับ อ๋อ
ค่ะ ก็เป็นผลผลิตจากป่าเนาะเราก็
จากป่าทั้งหมดเลย
ใช่เราก็เลยมองว่าคือเรามีของดีๆอยู่ในบ้านเราอยู่แล้ว
อืม
เพียงแต่แค่ว่า อืม ยังไม่มีคนที่แบบจะพาเราเชื่อมโยงทำขาดองค์ความรู้ขาดวิธี
อ๋อ ครับ
การทำที่ถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า วิธีการใช้ ใช้นานขนาดไหนฮะ ที่บางทีลูกค้ามีอาการหรือเป็นแล้วเนี่ย
อืม
หรือว่าถ้าเกิดไม่เป็นสามารถใช้ได้ไหม
ถ้าไม่เป็นสามารถใช้ได้ไหม คือ ก็ไม่ต้องใช้อะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้เป็น
<laughs>
อะไรอ่ะ มันไม่ได้เป็นตัวที่แบบ จำเป็นจะต้องต้องมีต้องอะไร
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้าจะใช้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพร่างกายเนาะก็คือเราถ้าทานแก่นพลังอยู่แล้วในนี้ก็จะมีความมันจาก
อ๋อจะดีกว่า
ใช่
อืม
ไขมันที่ดีจากมะพร้าว อันนี้สำหรับที่แก้อาการ
มันเฉพาะจุด
ใช่ค่ะเฉพาะจุดเฉพาะอาการอย่างนั้นจะเหมาะกว่า
เฉพาะจุดอ๋อ ครับผม โอเค
ค่ะ
เขาเรียกว่าครอบจักรวาลนะพี่น้องเด้อ
ครอบจักรวาล <laughs>
นะครับสรรพคุณนี่มีมากมายเลยคือครอบจักรวาลทุกอย่าง
สรรพคุณมากมาย แมลงสัตว์กัดต่อยอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลยเอาแปะแปะแปะ
เออ ครับผม
เวลาที่ใช้ก็คือสมมติว่าหยดมา แล้วก็เอาแต้มลงไปที่ที่บริเวณที่ที่เป็น
นี่พี่น้องดูจากผิวของผู้ที่บรรยายนะฮะจะได้รู้เลย นะเกลี้ยงเกลาแล้วก็ผิวเนียนมากๆเลยนะ
<laughs>
อ่า หมดหรือยังครับ
แล้วก็อ๋อตัวนี้เนาะ
อ่า อ้าวมีอีก
ตัวนี้ไม่ได้เป็นสมุนไพรในป่านะคะเนาะแต่ว่าเป็น
ครับ
เป็นผลผลิตของจากสิ่งมีชีวิตด้วยกันคือไขไข
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรไขโคตรงหน้าแข้งนะคะ ตรงสันแข้ง
อื ม
ตรงโคอันนี้เป็นตำรับยาโบราณที่เขาใช้เอ่อมาใช้นวดรักษาเส้นเอ็น
ครับ ครับ อืม
แล้วเขาจะมาทำเป็นเป็นยาหม่อง
อ๋อเป็นยาหม่อง
ใช่ ตัวนี้ค่ะ ชื่อหม่องเปียงพระโค
โอ้ยอยากรู้จังเลยเพราะว่าบ่าวยุทธก็เคยมีแต่ไปไปหาซื้อตามตลาดเด้หาซื้อตามร้านเด้อ่าวันนี้อยากรู้จังเลยว่า
ค่ะ
ส่วนผสมของเขาและวิธีการทำทำยังไงไอ้ตัวเนี้ย
อันนี้ก็คือเรามีชุดทำยาหม่องมาแล้วค่ะเนาะแล้วก็จะมีไขโค
ครับ อ๋อ ครับ
ไขโคนี่คือต้องไปสั่งเอาจากร้านที่เขาเขาทำเนื้อวัวเนี่ยจริงๆค่ะ
ครับอืม
แล้วก็ใช้ไข่ตรงหน้าแข้งสันแข้งเลยนะเฉพาะสันแข้งแล้วก็ใช้ใช้ตัวพะไลมาทอด
ครับ
ทอดน้ำมัน
อ๋อ ครับ
แล้วก็จะมาใส่ผสมกับไข่โค
ครับ
ค่ะ แล้วก็ผสมกับยาหม่อง แล้วแต่เราจะชอบความเข้มข้นอะไรแค่ไหน อันนั้นก็คือปรับไปตามความชอบของแต่ละคน
ครับผม อืม
ทีนี้เวลาใช้แล้วก็อ่ะ คนที่มีปัญหาเรื่องเส้นเรื่องเอ็นอะไรเงี้ยก็ใช้ตรงจุดไปเลย
ครับ ตึงตรงไหนปวดตรงไหน
ใช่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 
อ่าขัดยอกตรงไหนก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่
ค่ะ
เขาเรียกว่ายาหม่องไขโคนะครับ
ยาหม่องเปียงเปียงพระโค
เปียงพระโค
ใช่ <laughs> เปียงพระโค
อ๋อ นะครับ
จริง
หมดหรือยังไอ้ขวดใหญ่ๆนั่นคืออะไร
จริงๆขวดใหญ่ๆนี่เป็นเอ่อ ขวดใหญ่นี่เป็น ยากระจายเลือด
ยากระจายเลือด
ค่ะ ตัวนี้ สกัดจากเอ่อ แก่นแก่นฝาง
ครับ
เถายะนางแดง แล้วก็พริกไทยดำ
โอ้โห มันมีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยพี่น้อง
พริกไทยดำแล้วก็ในนี้ดองดองด้วยน้ำสาโทที่ทำที่ทำเองจาก เอ่อข้าวข้าวข้าวเหนียวดำ
อ๋อ
ใช่ ก็เลยจะเป็นสีแบบ
ครับ
สีสวยกว่าเพื่อน
เมื่อวานนี้บ่าวยุทธลองแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ไปถึงบ้านยังพังอาจอยู่เลย
<laughs>
<laughs> เออคือแบบร่างกาย ร่างกายมันมันสดชื่น
ค่ะ
อ่ามันเหมือนเมื่อวานนี้เดินทั้งวันนะอันนี้ยอมรับเลยเดินทั้งวันรู้สึกเมื่อย
อ๋อ
อ่าแล้วก็มาชิมไป ไอ้แก้วที่เป็น
หนึ่ง อ๋อหนึ่งเป๊กอะไรเงี้ย <laughs> ก็เรียนหนึ่งจอกหนึ่งจอก
หนึ่งเป๊กอ่ารู้สึกว่ามัน มันจวดเลย
อ๋อ
แนะนำให้ทำไว้ที่บ้านนะคะ
อ๋อ แนะนำใช่ไหมฮะ
เป็นยาสามัญประจำ
หมัก
อ๋
บ้าน
สิบห้าวันก็ทานได้ถ้า
อ
สิบห้าวัน
ครับผม
จะให้ยาออกดีก็
ประมาณสิบห้าวันก็เป็นแล้วทานืได้เลย
อ ม อันนี้ที่เรามานำเสนอกับพี่น้องนี่คือหมดแล้วเนาะ ทุกอย่างนี่คือ ประโยชน์ที่มาจากการปลูก
ปลูกป่า
ป่าอย่างที่บอกก็คือป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
ประโยชน์สี่อย่างคือเป็นที่
แต่วันนี้พี่ให้กี่อย่าง
นับเอาเลยค่ะ <laughs>
เราไปเลย <laughs> โอ้นี่พี่น้อง
สามสี่ห้าป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างด้วยป่าห้าระดับ
เออป่าห้าระดับ
ค่ะ
ใช่
นะฮะ
เราพูดจำง่ายดีละถ่ายทอดสามสี่ห้า
จำง่าย นะครับ นี่ก็เป็นความรู้ นะครับที่เรา คุกคีอยู่กับป่าจริงๆแล้วเนี่ย เราก็พูดง่ายๆเราก็ห่างเหินจากป่าเนาะ
ค่ะ
เข้าสู่เมืองไปตามหาสิ่งที่มันอำนวยความสะดวกแต่วันหนึ่งพอชีวิตของเรามันเริ่มอยู่ตัวเนี่ยมันก็เริ่มโหยหาธรรมชาติอย่างตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัด
ใช่ค่ะ
ซึ่งสามารถหาได้จากป่าแต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ว่าทำเองได้นะต้องมีการเรียนรู้
ใช่ค่ะ
เนาะเรียนรู้ถ้าพี่น้องอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถรับรู้หรือว่าติดต่อได้ที่ไหนครับ
อืมเป็น
มีเพจมีเฟซหรือว่ามีเบอร์โทรไหม
เป็นเป็นเป็นเฟซเป็นเฟซชื่อทานร่มธรรมค่ะ
อะไรนะฮะอีกครั้งหนึ่ง
ทานร่มธรรมทอธงสระอารอเรือ
อ๋อทานร่มธรรม
ใช่ทานร่มธรรม แล้วก็ถ้าเป็นเพจก็
ครับ
energy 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 nature ก็คือเป็นพลังงานที่จากได้จากธรรมชาติ
อ๋อ Energy นะครับ
ตรงตัวเลย ใช่ energy nature
เข้าไปในเพจ
ค่ะ
นะพี่น้องก็จะสามารถรับรู้ข้อมูลหรือว่ารู้ว่ามีอะไรบ้างในนั้น
ใช่ ค่ะ
นะครับ โอเค
แล้วก็จะเป็นเบอร์โทรก็ได้นะคะเบอร์โทรเป็นเบอร์โทรศูนย์หกหนึ่ง
ครับผม ครับ
หนึ่งห้าสี่
ครับ
ห้าสามเก้าสี่
ครับผม
ค่ะเป็นเบอร์โทรผ่านนี้ก็ได้เผื่อเอ่อต้องการสอบถามหรือว่าปรึกษาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการดูแลปรับสมดุลเรื่องธาตุดินน้ำไฟลมอะไรให้แก่ตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
เออ ครับผม ใช่ครับพี่น้องหลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจว่าในร่างกายของเรามีธาตุอะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วมีสมุนไพรส่วนไหนที่มันสามารถปรับในธาตุตรงไหนบ้างที่ให้เกิดความสมดุลเนาะ
ค่ะ
แต่วันนี้ก็เราก็ได้รับรู้ในเรื่องของสมุนไพรหลายๆตัวนะครับที่สามารถนำไปใช้ในร่างกายเราได้นะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่แอบหลายๆนะครับผมที่ให้ข้อมูลสำหรับบ่าวยุทธพาจ้วดนะครับผมสำหรับพี่น้องด้วยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับพี่แอบครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยุทธพาจ้วดด้วยนะครับ